กลับมาติดตามทันข่าวเตือนภัยกับ TCNN กันครับตำรวจภูธรเขลางนครอำเภอเมืองลำปางพร้อมกำลังชุดสืบสวนอาสาสมัครกู้ภัยเมืองลำปางไปตรวจสอบหญิงสาวขังตัวเองอยู่ภายในห้องพักที่บริเวณหมู่บ้านลำปางคูนอำเภอเมืองลำปางเกรงว่าหญิงคนดังกล่าวจะทำร้ายตนเองในที่เกิดเหตุเป็นห้องพักเลขที่ 24 ชั้น 2 เจ้าหน้าที่ได้พยายามเคาะประตูเรียกให้เปิดประตูซึ่งห้องได้ปิดล็อกอยู่ด้านในแต่หญิงสาวไม่ยอมเปิดประตูออกมาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปางเดินทางมาเกลี้ยกล่อมด้วยตนเองพร้อมสั่งการให้ประสานเจ้าหน้าที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและหน่วยกู้ภัยนำอุปกรณ์ความปลอดภัยต่างๆมาเตรียมความพร้อมไว้เพื่อป้องกันการเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดขึ้นโดยได้ให้เจ้าหน้าที่ปิดล้อมช่องทางออกไว้ทุกด้านส่งอาสาสมัครกู้ภัยหญิงและประสานญาติช่วยเกลี้ยกล่อมจนกระทั่งหญิงสาวคนดังกล่าวจึงยอมเปิดประตูห้องเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบเป็นหญิงสาวอายุประมาณ 28 ปีเป็นชาวอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกอาศัยอยู่ในห้องเพียงคนเดียวใช้เวลากว่า1ชั่วโมงจึงสามารถเจรจาได้สำเร็จยอมให้พาตัวไปโรงพยาบาลคนคุมห้องพักกล่าวว่าหญิงสาวคนดังกล่าวมาพักอยู่ที่ห้องได้นานกว่า 10 ปีแล้วทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหารทั่วไปจนกระทั่งหลังๆเริ่มมีปัญหาเรื่องเงินประกอบกับภาวะโรคโควิด -19 ทำให้ตกงานคาดว่าเป็นเหตุให้เกิดอาการเครียดดังกล่าว จากคดีที่นางยุพาพรภูลพิพิธอายุ 36 ปีเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 ถูกอาวุธปืนยิงเข้าที่บริเวณแก้มซ้ายทะลุหน้าผากเสียชีวิตภายในบ้านโดยมีลูกชายวัย 9 เดือนนั่งเฝ้าศพแม่อยู่ซึ่งผู้ก่อเหตุคือนายวินัยใหม่ละออายุ 35 ปีเป็นสามีของผู้ตายภายหลังจากก่อเหตุได้ขับรถหลบหนีไปเหตุเกิดเมื่อกลางดึกวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมาความคืบหน้านายวินัยใหม่ละอได้ติดต่อขอมอบตัวกับพันตำรวจโทสุปกรณ์เจนอนุศาสตร์หัวหน้าสถานีตำรวจภูธรบางยี่สารตำบลแพรกหนามแดงอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามเนื่องจากสำนึกผิดที่ฆ่าภรรยาตนเองซึ่งภายหลังจากมอบตัวแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวนายวินัยไปชี้จุดนำอาวุธปืนมาซ่อนที่บริเวณริมคลองชลประทานหมู่ที่ 14 บ้านหนามพุงดอเป็นอาวุธปืนสั้นแบบไทยประดิษฐ์พร้อมกระสุนขนาด 9 มิลลิเมตรจำนวน 11 นัดถูกห่อหุ้มด้วยถุงพลาสติกที่บริเวณโคนต้นไม้ข้างทางนายวินัยยอมรับว่าที่ต้องยิงภรรยาตัวเองเพราะโกรธที่ตนเองไปขอเงินเพื่อนำไปให้ลูกชายคนโตซึ่งเป็นลูกกับภรรยาคนเก่าแต่ผู้ตายไม่ให้จนเกิดการทะเลาะกันและผู้ตายก็นำเงินไปขว้างใส่หน้าก่อนที่จะตบหน้าตนเองทำให้ตนเองเกิดบันดาลโทสะนำอาวุธปืนมายิง2 นัดขณะที่ลูกชายคนเล็กนอนหลับอยู่จากนั้นตำรวจได้นำตัวนายวินัยส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรยี่สารดำเนินการตามกฎหมายต่อไป กลับมาติดตามทันข่าวเตือนภัยกับ TCNN ได้ใหม่ในช่วงต่อไปครับ